สวัสดีครับ FC ทุกทุกท่าน นะครับ วันนี้ลุงมงคลก็มาออกคลิปนะครับ ก็ช่วยนะครับ ช่วย YouTube แถว กกอกนะครับ YouTube แถวกกอกในซอยเศรษฐีนะครับนะแถวกกอกไปได้เลยนะครับ ก็ไปหานะครับ ไปถามว่าซอยเศรษฐีอยู่ตรงไหน นะครับ ก็มีการแถวบริเวณนั้นก็ขายนะครับ ประกาศขายบ้านกันหลายหลัง นะครับ ประกาศขายบ้านกันหลายหลัง คือ ตั้งแต่นะครับราคา 50,000 บาท ขึ้นไปนะครับ จนถึง 600,000 นะครับ จนถึง 600,000 บาท นะครับ ตั้งแต่ 50,000 บาท จนถึง 600,000 บาท นะครับ 50,000 บาทนี่ก็ ที่ลงมงคลได้ทราบข้อมูลมานะครับ ก็อาจจะเป็น หลังเล็กๆอ่ะนะครับ หลังเล็กๆ ติดกับพื้นดินนะครับ ติดกับพื้นดิน มุงรอบด้วยสังกะสีนะครับ ก็ประมาณสัก4 เมตรคูณ4 เมตรนะครับ4 เมตรในนี้ที่นี้ก็คือกว้างประมาณเราตีไปสัก3 วานะครับนะตีสัก3 วากว้าง2 วานะครับ มุงด้วยสังกะสีนะครับ แล้วก็ฝาด้วยก็ทำด้วยสังกะสีเหมือนกันนะครับ แต่ประตูต้องยกเอาหน่อยนะครับนะ50,000 บาทนะครับนะครับ ก็ประตูอาจจะมีปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดก็ต้องยกหน่อยแล้วก็เปิดนะครับ อันนั้นก็ 50,000 บาทนะครับ 50,000 บาทก็ขาดทุนแล้วนะครับ นี่ขาดทุนแล้วนะครับ ถ้ามีคนอยากได้ก็ติดต่อได้นะครับ อย่างหลังล่าสุดนี่นะครับ ก็ได้ข่าวว่า150,000นะครับเขาบอกว่าขายราคากลางๆขาดทุนนะครับขาดทุนนะครับ เพราะว่ามัน โดยปกติหลังนี้นะครับเขาสร้างกันนะครับ ได้ข่าว ว่านะครับ ได้ข่าวว่านะครับโอ้กุทั้งนอกทั้งในเลยนะครับกุแบบ2 ชั้นนะครับกุแบบ2 ชั้น ที่เขาซื้อกันมาที่เขาสร้างนั่นนะครับ ลุงมงคลทราบว่านะครับ ทราบมาว่าข้อมูลมาว่า สร้างกันประมาณ 250,000นะครับ ที่สร้างจนเสร็จเลยนะครับ รวมทั้งสงทั้งสีทั้งอะไร ห้องครัวเมียเรียบร้อยนะครับ ยาวนะครับยังกับขบวนรถไฟเลยนะครับกว้างประมาณ6 เมตรนะครับ ประมาณ 6 เมตรนะครับ กว้างนะครับ กว้าง 6 เมตร ยาวเนี่ยประมาณ 12 เมตรนะครับ เกินนะครับ ประมาณ 15 เมตรนะครับ กว้าง 6 เมตรนะครับ ยาวประมาณ 15 เมตรนะครับ 150,000นะครับ ได้แต่ห้องนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ข้างในนะครับ ไม่ขายนะครับ ไม่ขายนะครับเฟอร์นิเจอร์โอ้เฟอร์นิเจอร์ก็เป็นแสนนะครับเฟอร์นิเจอร์ถ้ามองดูแล้วเกือบเกือบแสนนะครับแต่เกือบเกือบแสน นะครับ มีโต๊ะมีตังมีโอ้โหอะไรเยอะแยะไปเลยนะครับ ซึ่งก็เขาขายแบบขาดทุนนะครับ ขายแบบขาดทุนนะครับ แต่ก็ได้ข่าวมาว่า นะครับ FC นะครับ FC เป็นคนสร้างให้นะครับ FC เป็นคนลงทุนให้ หมดไปประมาณ 200,000 กว่านะครับหมดไปประมาณ 200,000 กว่า ก็ขาดทุน ถือว่าขาดทุนก็ขาดทุนนะครับใครขาดทุนนะไม่รู้นะครับ ตรงนี้ก็ไปดู เพราะว่านะครับคนอยู่ไม่ได้ซื้อนะครับคนซื้อไม่ได้อยู่ นะครับ คนอยู่ไม่ได้ซื้อ คนซื้อไม่ได้อยู่ นี่ก็เป็นการ ก็ถือว่าขาดทุนเขาบอกว่าขาดทุนก็ขาดทุน นะครับ ก็มี FC นะครับเขียนคอมเมนต์อยู่ข้างล่างก็หลายคนอยู่นะครับลุงมงคลก็เข้าไปอ่านมันก็ นะครับมันก็สะเทือนใจกับคนที่สร้างให้ นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายหลังนะครับเขาบอกว่าลุงมงคล ทราบมาว่าที่สร้างกันทั้งหมดนะครับหลายหลังนะครับ10 กว่าหลังนะครับแต่ละหลังนะก็เป็นทุนของ FC ทั้งนั้นนะครับทุน FC เขาสร้างให้อยู่ให้สร้างให้YouTube แต่ละช่องนะครับแต่ละคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นที่เราเห็นทั้งหมดนะครับ ไม่ได้สร้างด้วยเงินของตัวเองสักคนนะครับไม่ได้สร้างได้ทราบข่าวมาอย่างนี้จริงเท็จแค่ไหนต้อง ไปสืบดูนะครับนะตอนนี้ก็ประกาศขายกันแล้วนะครับประกาศขายกันแล้วนะครับประกาศขายอาจจะ ก็คือเมื่ออยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีอะไรเขาก็วิ่งมาเองนะครับก็คงจะเอาเงินส่วนนี้ไปเป็นค่าน้ำมันรถนะครับวิ่งไปวิ่งมาในวันข้างหน้าก็ได้นะครับนะในสวนยางเลยนะครับร่มรื่นนะครับนะร่มรื่นดีนะครับ แต่ลุงมงคลมามองดูแล้วนะครับบ้านที่ปลูกในสวนยางนะครับมัน ปลูกใต้ต้นไม้นะครับกลางคืนนี่นะครับต้นไม้เนี่ยมันจะคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามันก็อันตรายอยู่นะครับคนเฒ่าคนแก่คนเป็นโรคประจำเนี่ยไปอยู่ไม่ได้นะครับมันอึดอัดนะครับมันเพราะมันคาร์บอนไดออกไซด์มันเยอะนะครับมันเป็นป่าสวนยางแล้วไปปลูกใต้สวนยางอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตอนกลางวันนี่โอเคนะครับตอนกลางวันนี่โอเคนะครับถ้าใครจะซื้อไว้ก็ กลางคืนก็ไปนอนที่อื่นนะครับกลางวันมานอนที่นั่นก็ได้มาอยู่ที่นั่น นะครับกลางวันนะหรือว่ากลางคืนออกไปทำ YouTube นะครับกลางวันแล้วมาพักผ่อนนอนที่นั่น ก็ได้นะครับ ถือว่ากลางวันนี่ก็ออกซิเจนเยอะนะครับกลางคืนนี่คาร์บอนไดออกไซด์เยอะไม่เหมาะสำหรับที่จะนอนกลางคืนนะครับใครที่เป็นสาย YouTube นะครับที่ถ่ายทำกลางคืนนะครับยันสว่างอะไรอย่างนี้นะครับที่ยันสว่างอะไรอย่างนี้ ก็ไปซื้ออยู่ได้นะครับ FC ก็ FC คนไหนกับสำหรับผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ใจดีก็ไปซื้อให้ได้ซื้อเก็บไว้นะครับเผื่อมี YouTube ช่องใหม่ๆเกิดขึ้นอีกนะครับก็มีหลายคนนะครับลุงมงคลก็ได้จดคอมเมนต์ข้างล่างไว้ นะครับเพราะว่า FC เห็น ขาดทุนอะไรนะครับเขาสร้างให้อยู่ที่กกอกทำไมต้องมาขาย อันนี้เป็นส่วนที่ไม่เข้าใจนะครับทำไมต้องมาขาย คนที่เขาสร้างให้นะครับเขาเสียกำลังใจนะ อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดของ FC นะครับคนที่ไม่ได้ลงทุน นะครับ เป็น FC ของเขาแต่ไม่ได้ลงทุนไม่ได้สร้างให้เขาหรอกนะครับเขาเรียกว่าเสือกนะครับเนาะเป็น FC ที่เสือกนะครับคนเขาจะขายไปว่าให้เขานะครับเสือกมาก FC คนนี้นะครับแล้ว FC คนที่สองนะครับโอ้นะครับหลังใหญ่ด้วยนะครับนะหลังใหญ่ด้วยค่ะ นะครับน่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ แอดชัย ซื้อให้แอดชัยก็ได้นะคะนะครับเพราะแอดชัยยังไม่มีที่อยู่อะไรอย่างนี้นะครับแอดชัยเขาอยู่เป็นครอบครัวนะครับนะก็นี่ก็อันนี้ก็เป็นความหวังดีนะครับเห็นไหมมันต้องเขียนอย่างนี้นะครับเป็น FC เหมือนกันอย่าไปทะเลาะกัน นะครับนะ FC ทำห้องให้เช่าไม่คุ้มหรอกนะครับทำห้องให้เช่าไม่คุ้มหรอกมันต้องเสียค่าเช่าที่ด้วย ค่าเช่าที่แล้วก็คนที่เขาซื้อไปนะครับ ถ้าสมมติว่าให้เช่านะครับแล้วก็ค่าที่ด้วยล่ะนะครับค่าที่เดือนหนึ่ง1,000 กว่าบาทนะครับ1,000 กว่าบาทแล้วก็ค่าเช่าห้องอีกเท่าไหร่อ่ะก็ประมาณสัก1,000อ่ะนะครับก็ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กว่าบาท ใครที่ยังไม่มีที่พักนะครับแถวนั้นก็ไปซื้อไว้เผื่อก็ได้นะครับหรือจะเช่าก็ได้นะครับติดต่อรองกันได้นะครับเนาะ แต่150,000เขาบอกว่าขาดทุนแล้วนะครับ150,000เขาสร้างหมดไป200,000 กว่า นะครับหมดไป200,000 กว่าเนี่ยก็โหยังกับขบวนรถไฟเลยนะครับคุ้ม นะครับเนาะ เขาบอกโอ้ยบางคนบอกโอ้นะครับไม่ได้ลงทุนเองอ่ะสร้างสหลังใหญ่เลยอย่าไปว่าอย่างนั้น FC เขาเต็มใจเขาคุยกันแล้วนะครับ FC เขาเต็มใจเขาคุยกันแล้วนะครับ บ้านนะทุกหลัง FC สร้างให้ทั้งนั้นนะครับพอคนดูน้อยก็มาขายกันหมดนะครับอย่าไปพูดอย่างนั้นนะครับคนเราอาจจะไปอยู่ข้างนอกก็ได้นะครับเพราะบางทีมันนอนกลางคืนมันอึดอัดนะครับเพราะข้างล่างนะใต้ต้นไม้นะครับมันคุมปกคลุมทั้งหมดเลยนะครับมันคาร์บอนไดออกไซด์มันเยอะ นะครับคาร์บอนไดออกไซด์มันเยอะบางทีเขาอาจมีโรคประจำตัวก็ได้ นะครับนั่นแหละมันนอนทุกคืนทุกคืนนะถ้าสักคืนไม่ว่านะครับแต่ถ้ามันนอนทุกคืนนี่ครับตายเอาได้ง่ายๆนะครับ นะครับ มันตายได้ง่ายๆนะครับเห็นไหมล่ะคาร์บอนไดออกไซด์มันเยอะนะครับอากาศออกซิเจนมันน้อยอ่ะนะครับเพราะตอนกลางคืนเนี่ยกับต้นไม้มันคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา นะครับแต่ถ้าฤดูแล้งนี่ไม่เป็นไรนะครับ ใบต้นไม้มันหล่นหมดอ่ะใบยางมันหล่นนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่แน่นะครับ FC คนบอกว่าไม่แน่เผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อนะครับต่อไว้ให้ YouTube คนอื่นๆนะครับนะก็ไม่แพงค่ะนะครับก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะแถวที่ แถวที่หมู่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ลองนะครับให้คนรับใช้หรืออะไรลองเข้าไปดูได้นะครับมันมีหลายหลังนะครับ ได้ข่าวว่าช่วงนี้มี10กว่าหลังนะครับ มี10กว่าหลังก็กว้านซื้อนะครับ ก็ถ้ารวมๆกันแล้วนะครับแต่ว่ามีหลังหนึ่งนะครับ ที่ว่ามันแพงที่สุดนะครับ จะขาย600,000กว่า นะครับ600,000กว่านะครับเนาะ600,000ได้ นะครับ บ้านของใครสักคนเนี่ยก็ไปอยู่แถวนั้นนะครับ เห็นไหมล่ะ นั่นนะก็แต่เช่าที่เหมือนกัน แต่อาจจะอยู่นอกหน่อยนะครับ ติดถนนนะครับเป็นบ้านที่ว่ามีห้องมีสัตว์มีส่วนอะไรพวกนี้นะครับ มีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนะครับเขาบอกว่า600,000กว่านะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็ช่วยอนุเคราะห์หน่อยนะครับนะเพราะว่าYouTube ตอนนี้มันรายได้มันก็น้อยนะครับเห็นไหมล่ะเขาอาจจะเอาเต็นท์มานอนกันก็ได้นะครับขายบ้านแล้วนอนเต็นท์เอานะครับ เพราะว่ามันถ้านอนเต็นท์เนี่ยมันไปนอนที่ไม่ใช่ใต้ต้นไม้ก็ได้นะครับ ที่โล่งๆมันนอนได้นะครับ เพราะว่าถ้าใต้ต้นไม้เนี่ยมันอาจจะนอนอึดอัด นะครับอาจจะนอนอึดอัดเพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์มันเยอะนะครับ ตอนกลางคืนน่ะมันนะครับตอนกลางคืน มันก็อย่างว่านั่นนะครับ ตอนกลางคืนน่ะนะครับใต้ต้นไม้นะครับเขาอาจจะขายแล้วเขาอาจจะซื้อเต็นท์มานอนนะครับ เพราะมันย้ายที่ได้ เดี๋ยวนี้เต็นท์หลังใหญ่ ๆ ก็มีนะครับเขาขายสัก150,000อะไรอย่างนี้นะครับแล้วเขาก็อาจจะ ไปทำเตียงนะครับทำเตียง แล้วก็ยกได้แบบเตียงยกได้ แล้วก็เอาเต็นท์ไปกางแล้วก็นอนข้างบนนั้นนะครับ ที่มันโล่งๆหน่อย แต่ที่ใต้ต้นไม้เขาคงจะอึดอัดนะครับเนาะก็เข้าใจนะครับโนบุคคลเข้าใจก็นะครับสำหรับนะครับไม่ว่าจะเป็น FC หรืออะไรนะครับหรือท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่รวยหน่อยนะครับ ไปกว้านซื้อไว้ก็ได้ครับลุงมงคลคาดว่าตรงแถวบริเวณนั้นนะครับ ที่เขาขายตรงนี้ก็รวมก็ประมาณสักไม่น่าจะเกิน2 ล้านนะครับ นะไม่น่าจะเกิน2 ล้านนะครับ หลัง50,000ก็ซื้อเก็บไว้นั่นนะ นะเผื่อมี YouTube รุ่นใหม่รุ่นอะไรมาอยู่ในวันข้างหน้านะครับ ถ้า YouTube เขาไม่ก็ยังไม่มากันเผื่อวันหน้านะครับ คนมันเยอะนะครับ คนมันเยอะคนมาเที่ยวมาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเช่าได้ปล่อยให้เช่าได้นะครับ เป็นแบบโฮมสเตย์นะครับนอนหลายๆคนนะเรียงกันเป็นตับเลยนะครับนะเหมือนในคุกอะนะครับ นอนกันเป็นเรียงกันเป็นปลากระป๋องเลยนะครับนะนอนคืนเดียว2 คืนเนี่ยคงไม่มีปัญหานะครับ บางทีกลับบ้านไม่ทันอะไรอย่างนี้นะครับนะสำหรับคลิปนี้แล้วลุงมงคลก็จะขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ อยากให้ประกาศนะครับ FC ลุงมงคลก็ช่วยประกาศให้ผู้ใหญ่ ใจบุญนะครับ เข้าไปซื้อก็ได้นะครับเนาะนะครับ ช่วยป่าวประกาศด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับ ด้วยความหวังดีนะครับ สวัสดีครับ